สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำตัวอุปกรณ์เครื่องมือในการวิเคราะห์คุณภาพน้ำนะครับ ก็คือเจ้า pH Analyzer นั่นเองนะครับ เป็นรุ่น pHG สองศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็เพิ่งได้กันมาใหม่ๆนี่เองนะครับ ตัว Analyzer ตัวนี้นะครับ เหมาะที่จะติดตั้งกับ Panel นะครับ แล้วก็ตัวมันเองก็มีสายที่ยาวนะครับ ประมาณ ห้า เมตร ที่เป็น Standard ที่ให้มา ตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับเพิ่มได้นะครับ ตัวบอร์ดเองจะมีพอร์ตที่เรียกว่า อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ที่จะใช้ในการติดต่อสื่อสารนะครับ พูดคุยกับอุปกรณ์ ไอ โอ ที เพื่อจะส่งข้อมูลไปยัง ไอ โอ ที แพลตฟอร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูด้านหลังของบอร์ดกันนะครับ โอเคนะครับ ด้านหลังของตัว Analyzer ก็จะมีพอร์ตต่างๆนะครับ ต่อไฟฟ้าควบคุม แล้วก็ Contact ต่างๆ ใช้ในการควบคุมปั๊มหรือการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็มีสัญญาณ สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มาที่พอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ แล้วก็จุดวัด temperature compensation นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับที่จะทำการทดสอบประมวลผล แล้วก็จะนำข้อมูลเข้าไปสู่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ดำเนินการโดยการใช้ Arduino ไอ ดี อี นะครับ และขณะนี้เรากำลังทดสอบบอร์ดทดสอบการทำงานนะครับ ทดสอบจาก address ต่างๆนะครับ เพื่อจะดูถึงความเที่ยงตรงความแม่นยำนะครับ เมื่อแล้วเสร็จเราก็จะนำไปเป็น และเมื่อมันเรียบทดสอบเรียบร้อยนะครับ เราก็จะประกอบทำเป็นกล่องเป็นตู้ให้เป็นการถาวรนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ